สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้มาแก้เสื้อโปโลนะคะ เสื้อโปโลตัวนี้ใหญ่มากก็จะแก้ให้เท่าตัวอย่างนะคะ เราก็จับตะเข็บข้างนะคะ ให้เป็นสันหน้า ไอสันทบอยู่ด้านหน้านะคะ ตรงไหล่จับให้เท่ากันกัดเข็มหมุดไว้แล้วเราก็เอาตัวอย่างของลูกค้านะคะทำลักษณะเดียวกันมาวางให้สันทบตรงด้านหน้าเท่ากันนะคะ จับจับจับแต่งให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าหากว่าผ้ากองอยู่ข้างล่างเนี่ย เราก็เอาไม้บรรทัดสอดแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงตึงตึงตึงเตาะเตาะเตาะไม้บรรทัดให้ผ้าน่ะเป็นลักษณะตรงสันทบชนกันนะคะ บางครั้งชิ้นล่างอ่ะมันจะยังสันทบไม่เต็มที่ เราก็จะต้องทำแบบนี้นะคะ เนี่ย ทำได้ทั้งเสื้อยืดและเสื้อโปโลนะคะ หรือว่าเสื้อทั่วไป พอเสร็จแล้วเราก็มาขีดนะคะ ขีดชอล์กไว้ ข้างๆตัวอย่างของลูกค้านะคะ ไม่ต้องชิดมาก เอาแบบ พอสบายนะคะ ตรงไหล่แล้วก็ เปิดเสื้อขึ้นแล้วก็ติ๊กติ๊กติ๊กโค้งตามตัวอย่างแบบนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครไม่ถนัดก็เอาไม้โค้งปากนกแก้วมาโค้งได้นะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็วัดความสูงขึ้นมาเพราะว่าลูกค้าต้องการผ่าข้างด้วยนะ ผ่าข้างเราจะผ่าสองนิ้วครึ่ง แต่เราต้องเผื่อผ้าสูงขึ้นไปประมาณสามนิ้วครึ่งนะคะ เนี่ยพอถึงตรงนี้เราก็หักมุมแบบนี้ตัดแล้วก็หักมุมแบบนี้เพื่อที่ให้เขามีเนื้อผ้าเอาไว้ผ่าข้างนะคะ ตัดเผื่อเย็บ หนึ่งตีนผีนะคะหนึ่งตีนผีจากโพ้ง ที่เราตัดเนี่ยก็คือเผื่อเย็บหมดเลยนะคะ เผื่อโพ้งอ่ะเผื่อโพ้งมาเย็บก่อนนะ ใช้โพ้งอย่างเดียวแล้วก็ขีบตรงไหล่ไว้นะคะ เพื่อที่เอาไว้เข้าแขนพอเสร็จแล้วเราก็จับแขนขึ้นมานะคะ เอาแขนของตัวอย่างมาวางทาบให้สันทบของแขนเท่ากันแบบนี้ ขีดไว้คร่าวๆแล้วเราก็มาใช้ไม้วิเศษของเรานี่แหละโค้งแต่งนะคะ ของลูกค้าเนี่ยเขาจะเป็นเนื้อผ้าโค้งมาแบบนั้นใช่ไหม ท้องแขนก็จะเหลือเยอะ เราก็จะต้องแต่งโค้งทิ้งแบบนี้นะ พอเราแต่งโค้งทิ้งแบบนี้นะคะทำให้แขนเสื้อเนี่ยมันจะไม่รุงรังไม่เหลือ เยอะนะ จะทำให้แขนสวยเราก็เจียนเผื่อเย็บเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยเห็นไหมเราตัดทิ้งออกตั้งเยอะนะคะ ถ้าหากว่าเราใส่ไปอย่างนั้นเลยมันจะมากองกันนะเนี่ย ตรงใต้แขนเรายังไม่เจียนนะคะ เราเอาไปเช็คกับตัวก่อน เช็คตัวก่อนให้แขนได้พอดี ให้หัวแขนตัวแขนรอบบนเนี่ย ตรงรักแร้เนี่ยใหญ่กว่า ใหญ่กว่าประมาณครึ่งนิ้วนะคะ ผ้ายืด เนี่ยแล้วเราก็ตัดออกแบบนี้เลย แต่งนิดหน่อยนะคะ ตรงใต้แขนมันเหลือนิด มันเหลือใกล้กันก็ไม่เป็นไรนะ เสื้อผู้หญิงบางตัวจะเหลือแค่ประมาณนิ้วเดียวเนาะ ทำเสร็จแล้วก็เช็คอีกทีนึงนะคะ เพื่อความมั่นใจ ขีบหัวแขนไว้นะ แล้วเราก็มา มาเข้าได้เลย เราจะเข้าเป็นลักษณะเป็นวงกลมก็ได้ หรือโค้งแขนเข้าไปก่อนแล้วเข้าข้างทีหลังก็ได้นะคะ ได้เหมือนกัน ได้สองวิธี อันนี้เราเป็นโค้งแขนก่อนนะ โค้งแขนก่อนแล้วก็ ค่อยมาเข้าตะเข็บข้างยาว ทำได้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ เอาตรงที่เราขีบแขนไว้กับขีบตัวเสื้อน่ะให้ตรงกันนะคะ โค้งมาเลย จากโค้งใช้โค้งสี่เส้นนะคะ ถ้าหากใครไม่มีก็เย็บก่อนครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ เข้าลำตัวนะคะ ตะเข็บเราจะปัดไปทางแขนนะ ตะเข็บรักแร้ เนี่ย ตรงเนี้ยเราก็เด้งออกแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย ตรงที่เราอยาก ตัดขีบไว้เมื่อกี้เนี่ย เราก็เด้งออกเลยนะคะ อ่า เด้งออกแบบนี้แล้วก็โค้งนะคะ โค้ง โค้งวนรอบเลยนะ เสร็จแล้วเรามาย้ำปลายแขนนะคะ ย้ำปลายแขน เพราะว่าเวลาลูกค้าใส่เดี๋ยวมันจะหลุดนะ ย้ำทั้งสองข้างให้เท่ากันนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเย็บผ่าข้างนะคะ ผ่าข้างแล้ววัดขึ้นมาสองนิ้วครึ่ง หรือแล้วแต่ลูกค้าชอบนะ อันนี้ แล้วเราก็เย็บตรงลงมาเลยนะคะ เย็บตรงลงมาย้ำไว้ตรงที่เราวัดนะ เนี่ย เสร็จแล้วเราก็จะผ่าเย็บผ่าเนี่ย เราก็พับหนึ่งครั้งก่อนก็ได้ หรือเราจะแผ่แบบ แบบที่รอยโค้งโชว์ออกมาเลยก็ได้นะคะ ก็เย็บ ขึ้นมาแล้วก็หมุนจักรให้เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมนะคะ มุมเหลี่ยม เป็นมุมเหลี่ยมปักเข็มไว้ก่อน แล้วก็หมุนจักรมานะคะ จับแต่งอีกข้างนึงให้เรียบร้อย พับเข้าไปหนึ่งครั้งอะ แต่เราก็โค้งไว้ก่อนนะเพื่อนๆ ถึงเราจะพับหรือไม่พับเราก็ต้องโค้งนะคะ บางคนก็ใช้เทปมาปิดเลยนะตรงนี้นะ แล้วแต่แบรนด์นะคะ เนี่ยเราก็มาเช็คดู สูงต่ำเท่ากันไหมนะคะ บางตัวก็จะเป็นหน้าสั้นหลังยาว เสื้อโปโล แล้วแต่ต้องถามลูกค้านะคะ หรือว่าดูตัวอย่างลูกค้ามาว่ามันเป็นลักษณะยังไงของงานก็ทำไปเหมือนเดิมเขาแหละ ตัวจะใหญ่มากี่นิ้วแล้วก็เอาอยู่นะคะ พอเสร็จแล้วไปรีดตะเข็บให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็มาเช็คอีกทีนึงเพื่อความมั่นใจว่าที่เราเก็บของลูกค้าไปเนี่ยมันเท่ากันไหม ถ้าหากมันเล็กกว่าไปยืดรีดยืดออกนะคะ ให้มันใหญ่เท่าตัวอย่าง ถ้าหากว่ามันใหญ่กว่าต้องโค้งทิ้งนะ เนี่ยเช็คไหล่เช็ค ตัดออกเยอะอยู่นะคะ เนี่ย สี่นิ้วได้มั้ง ตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้เราคิดร้อยหนึ่งนะคะ ไปแล้วจ้า